สวัสดีครับพี่ๆท่านวันนี้พบกับช่อง PN พระบ้านกันอีกเช่นเคยครับผมวันนี้ก็มีพระบ้านครับผมมาแบ่งปัน1ชุดเหมือนเดิมเลยนะพี่นะราคา200บาทครับผมทุกรายการเลยครับผมส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางครับผม แล้วก็สำหรับพี่ๆในที่ซื้อ2องค์นะพี่นะก็ลดเหลือ300บาทเหมือนเดิมเลยครับผม สำหรับวันอาทิตย์นะมีโปรโมชั่นเพิ่มเติมกันอีกนิดหน่อยครับผม2องค์300นะพี่นะ3องค์400บาทครับผมเผื่อพี่ท่านใดชอบใจหลายองค์นะพี่น้องก็แบ่งปันกันไปครับผมสำหรับช่วงเย็นของวันอาทิตย์ครับผม วันนี้ก็เดี๋ยวมาเริ่มเป็นรายการที่1กันเลยเนาะพี่น้องช่องทางการติดต่อเราก็เหมือนเดิมเลยนะพี่นะเบอร์โทรก็0824804746ครับผมส่วน ID Line ผมได้ขึ้นให้ไปทางหน้าจอแล้วครับเดี๋ยวมาเริ่มเป็น หลวงปู่ทวดเนื้อว่านรายการที่1กันเลยนะพี่นะถ้ารูปภาพไม่ชัดยังไง add ไลน์มาขอดูภาพเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะพี่นะ นี่ครับผม2องค์300 3องค์400บาทครับผมนี่สำหรับช่วงเย็นมีมาแบ่งปันให้กันอีกเช่นเคยครับผมนี่ เป็นเนื้อว่านนะพี่นะนี่รายการที่1นี่ครับ นี่ครับ200บาทครับผมรายการที่1ต่อไปเป็นภาพผงของขวัญปากน้ำรายการที่2นี่ภาพผงของขวัญปากน้ำครับผมรายการที่2ครับผมรายการนี้ รุ่นพระไตรปิฎกนะพี่นะเนี่ยด้านหลัง นี่200บาทครับผมรายการที่2ต่อไปเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดรายการที่3เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทวดครับผมนี่ รายการที่3ครับผม นี่ครับองค์นี้รายการที่3ครับผม200บาทครับผม ต่อไปเป็นภาพปิดตารายการที่4เป็นปิดตายันยุ่งรายการที่4ครับผมนี่ นี่ครับ200บาทครับผมรายการที่4ต่อไปเป็นรายการที่5จะเป็นปิดตาหลังแบบครับผม ครับนี่ รายการที่5ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่6นะครับ200 บาทครับผมรายการที่6ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่7ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่7ต่อไปเป็นพระนางพญารายการที่8ครับผม นี่ครับเป็นรายการที่8ครับผม200 บาทครับ ต่อไปเป็นรายการที่9เป็นเหรียญหลวงพ่อแช่ม วัดดอนยายหอมหน่อย เหรียญหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอม รายการที่9ครับผม ครับ200 บาทครับผมรายการที่9ต่อไปเป็นรายการที่10เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดบ้านแคครับผมนี่ เป็นเหรียญที่เรียก ยกช่อฟ้าศาลาเดิมบางนะเหรียญเนี้ย เนี่ย รายการที่10ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่11เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลม เหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมรายการที่11ครับผม200 บาทครับผม ต่อไปเป็นรายการที่12เป็นเสือหลวงพ่อวงครับผม ถูกใจองค์ไหนชอบใจองค์ไหนก็จับคู่มาได้เลยนะพี่นะ2องค์300 บาทพร้อมส่งครับผม3องค์400 บาทพร้อมส่งเหมือนเดิมครับผมนี่ นะครับ200 บาทครับผมรายการที่12ต่อไปเป็นกิ่งหลวงพ่อโสธรรายการที่13ครับผม พระกิ่งหลวงพ่อโสธรรายการที่13นะพี่นะ นะครับ กิ่งดังนะครับผม200 บาทครับผมรายการที่13ต่อไปเป็นเหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินรายการที่14ครับผม นะครับ200 บาทครับผมรายการที่14ต่อไปเป็นเต่าหล่อโบราณรายการที่15รายการที่15นะพี่นะ นะครับ200 บาทครับผม ต่อไปเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำรายการที่16ครับผม ครับ200 บาทครับผมรายการที่16ต่อไปเป็นพระกิ่งหลวงพ่อโสธรรายการที่17ครับ นี่200 บาทครับผมรายการที่17ต่อไปเป็นพระตารายการที่18ปิดตารายการที่18ครับผมนี่ จะเป็นเนื้อเมกะพัดนะพี่นะผมมองเป็นเนื้อเมกะพัดนะ เนี่ย แต่ก็ลองพิจารณากันดูนะพี่นะไหน ไหนไหม ผมมองเป็นเนื้อพวกเมกะพัดนะ เนี่ย200 บาทครับผมหมายเลข18ต่อไปเป็นปิดตามหมายเลข19องค์นี้จะ เหมือนเป็นปิดตาพวกปิดตานักกล้ามเลยนะเก่าๆแบบนี้เลยเนี่ย เห็นไหม เนี่ย องค์นี้หมายเลข19นะพี่นะ200 บาทครับผมหมายเลข19ต่อไปเป็นกิ่งเขาเรียกกิ่ง หน้าอินเดียพี่นะเนี่ย จะเป็นวัดสุทัศน์หรือเปล่านะรายการที่20ครับผมเนี่ย นี่ครับ น่าจะออกวัดสุทัศน์หรือเปล่าแล้วได้อุดกิ่งแบบนี้ด้วยนะเนี่ยครับ เนี่ย กิ่งแบบนี้ด้วยนะ200 บาทครับผมรายการที่20ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อโสธรรายการที่21ครับผม ครับ200 บาทครับผมรายการที่21ต่อไปเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมรายการที่22นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่22ต่อไปเป็นเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมรายการที่23ครับผม ครับ200 บาทครับผมรายการที่23ต่อไปเป็นรายการที่24จะเป็นเหรียญรัชกาลที่5แล้วพี่นะ รายการที่24จะเป็นเหรียญ รัชกาลที่5ครับผม ข้างหลังจะเป็นช้างสามเศียรนะผมเนี่ย200 บาทครับผมรายการที่24ต่อไปเป็นพระศิวลีหลวงพ่อกวยรายการที่25ครับผม พระศิวลีมีย่ามแล้วพี่นะเนี่ย รายการที่25ครับผม เรียมเก่าๆมาแบบนี้เลยนี่200 บาทครับผมรายการที่25ต่อไปเป็นหลวงปู่ทวดรายการที่26เป็นหลังโคตรหมูนะพี่นะ รายการที่26ครับผม นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่26ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่27ครับผม นะครับองค์นี้รายการที่27นะพี่นะ200 บาทครับผม ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่28 นี่ครับ200 บาทครับผมรายการที่28ต่อไปเป็นพระสมเด็จรายการที่29นะครับ200 บาทครับผมรายการที่29ต่อไปเป็น รายการสุดท้ายครับผมเป็นรายการที่30ครับผม นะครับ200 บาทครับผมรายการที่30แล้วก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมผมแก้ไลน์มาดูได้เลยนะครับหรือว่าจะโทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับ